ซื้อหมากมันไปหวานหวานเอาเลย
อืม ถ้าเห็นเอาไปปลูกให้หน่อยนะสักต้น
ซื้อหวานหวาน
อืม
เดี๋ยวมันก็มา
หน้าตาแล่แน่หน้าห้าวแน่เอาไปให้มันครบทุกทุกหน้า มรดกวะติ มรดกของตรูการา มันมีต้นแม่พันธุ์มันอยู่แถวนี้ไม่ต้องห่วงบ่
ไงปลาลูกคอกหมูหนึ่ง
ใส่ใส่ ไหนไหนไหน
ในพุ่มม่วงนั่นไง นั่น
ปลาพี่น้องปลาลูกคอกพี่น้อง ยุบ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 อันนี้แหละเขาเรียกว่าปลาลูกคอก พวกนั้นยุบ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 อยู่ ตัวเล็กๆมันอยู่ใต้ฟองอากาศนี่แหละ อืมไปใส่ก็เจอแต่ทีมปลาลูกคอก บ่อึดแหละปลาบาดนี้
ให้นี่ ไอ้นี้เธออยากกินเขาเธออยากกินผักบุ้งก็เลยจงไว้สำนั้นแหละ
<laughs> มันจะเป็นแนวใดบ่ บางทีก็เด็ดไปขายได้ด้วยนะผักบุ้งนะ
เออทั้งอยากกินผักบุ้งทั้งอยากกินข้าว
อืมอืมอืม
ก็เลยแบ่งครึ่งกัน
โย
นี่ถ้าเฮ็ดเบิดนี่ก้าสามมัดนั่นก็เครื่องบัวเหลือ
อืม
เอามาดำ
บัดนี้ก็เลยบ่ได้ทำลายผักบุ้งหมองนี้บัดนี้อุ้มนี่
เออก็เลยจงไว้เผื่อใครอยากกินผักบุ้งก็มาเก็บเอา
อืม
ใครอยากเอาไปให้ปลากินก็มาหุบเอา
อืมในนี้แหละบ่
อืม
เอาไปใส่กระสังปลากระมาหุบเอาในนี้บ่
อืม
พอดีเอาขึ้นมาไว้ในถนนนำ
นี่ดิ
จับถนนไว้เออ
นี่จับถนนไว้ก็มีเด็ดกินเลย
อืมแบบนี้แหละบ่เออ
นี่ไง เด็ดไปลวกกินก็จิ้มแจ่วเลย
อ่อนๆแล้วนี่บัดนี้
เออ
อื
เด็ดเอาเด็ดเอาไปลวกลวกแล้วก็กิน
ม เมื่อวานนี่พาหลานมุดมุดลงไปให้หน้าผุน
กับแจ่ว
<laughs> ไปมุดหยังบัดนี้มันมีโคกอยู่บ่
เออไปมุดทำไม
อืม
เนี่ยผักบุ้งอ่อนๆมันกำลังแตกๆกินปันได ว่าอยากลงน้ำก็เด็ดเอาแถวนี้แหละ
ไปเสี่ยงทำไม
ตะกี้ มันมีกอไผ่บักใหญ่ว่าสิบ่ เฮ็ดหน้าดอกไห้นี่
นี่ อืม
ไอ้หนึ่งมันมาสุม
เออก็เลยเฮ็ดได้บัดนี้
มันก็เลยเป็น
เกือบได้เสียสละบ่
เกือบเลยเสียสละ เขาขวดกอไผ่มาใส่เดเต็มหนึ่ง
อืม
ประกาศจูดเอ๊ะอย่ามันไหม้บ้านวะ
ไม่บ้านเป็นโทษเนาะ อืมแม่นอีหลี
ไอ้หนึ่งมันมา จกสะคูแลมันละจูด
มันละมีวิธีของมันค่ะ
อืมมันก็ขวดขวดออก
อืม
เดี๋ยวละหน่อยละหน่อยละหน่อย
มันก็มีวิธีของมัน
เออมันก็เลยได้ทำ นี่ขวดทิ้งเอาไว้แถวนี้แล้วก็เด็ดกิน เฮ็ดอยู่ เอา นู่นไปมุมนู้นมีผักบุ้งอีก
เดี๋ยวดิพวมงามอยู่ดิ
อืม
กกเสียกนี่ให้มันขุดออกให้บ่
อืม อันนี้เอาออกแต่กกเปียกว่ามัน
เท่าแล้วล่ะบ่
เขามันบ่เป็นประโยชน์ดอกหอยไปอยู่อ่ะ
อืมอันเบิ่งแล้วก็ยังก็บ่งามไปหนาดอกว่าติ <laughs> บ่พอสิเป็นเสาเป็นแซวยังดอกบ่
บ่เป็นหยังออกว่ะ
อืม
ก็เลย โค่นทิ้ง
บัดนี้นะแลเราสิมีรถทางไปหน้าเราสองทางได้แบบทั้งเทิงก็มีทั้งใต้ก็มีที่นี่เนาะ
เออ
เราก็ไปเส้นเทิงก็ได้คันมันแน่นวะ
ไปทางไหนก็ได้
อืม
สบาย
นี่ซอยนี่คันเขาเจ้าเฮ็ดลงมานี่เนาะซอยเก่านี่ว่านี่ลงมาฮอดนี่ก็ฮอดหนทางนี่ได้นี่
อืม อืมเจ้าบ่เฮ็ด
แต่เขาเจ้าเฮ็ดตันไว้บ่
เจ้าบ่เฮ็ดอืม
เขาเจ้าสิขึ้นไปทางพุ่น
เออ ยายเลมาดำคนเดียวนะไห้นี้
อืม
ไห้นี้ก็ดำเอาคนเดียว
สองไห้นี่งามได้ล่ะ
ดำเอาคนเดียว
ก็เลย
อืม
สรุปแล้วสองไห้นี่งามกว่าทางใต้อีกเด้ ทางใต้สิได้เปลืองปุ๋ยนะ
เลี้ยงปุ๋ยเด้
สองไห้นี่เขียวปื้อๆอยู่
ปีนี้ไม่มีปุ๋ยหมักว่ะ
หึ
ปีนี้ไม่มีปุ๋ยหมัก
เฮ้ยเฮ้ยนี่เด้เล่เล่ อันนี้ก็ไข่
ไอ้ห้อยเหรอ
ไข่หอยมาจากการ
ไอ้ห้อยไปจัดการ
สีชมพูนี่มันไม่ดีแน่ <laughs> ไม่ดีแน่แน่
นี่ไงอยากก็มาเด็ดเอาแถวนี้แหละ
อ่ะมองนี่มันถมแล้วบ่นี่แต่เก่าเป็นสระบ่แม่นบ่มองนี่
เออถมแล้ว
อืม
ถมแล้วเขาจะปลูกบ้าน
ใครถมให้โกหนึ่งนั่นแหละ อืม เมื่อวานนี่เห็นคู่รถมาอยู่กับแม่ มาเลาะแถวนี้แหละเพิ่นมาหา เบิ่งยอดตำลึงบ่ โน่นนั่นของไผของเพื่อข้าเจ้าบ่
ของอัน แนวกั้ง
อันนั้นนะ
อืม
โอ้ แล้วสิถมปุกเฮือนบ่หรือแนวใด
ถมผู้เพื่อน
อืม
ไอ้หนึ่งเอาแก้วด็อกเตอร์นั่นแลกมา
อืมบ่
ยายแหล่ซื้ออันนั้นมันตำรวจพ้นแถวนั้น
อืม
บ้านนี่เลยไปอยู่กลางหมู่บ่ได้บ่ถือหมู่
ก็เลยสลับ
เออพิดกันก็ยายเล่ตอนนั้น
<laughs> ตอนไปกับยายตู้นี่ละ <laughs> นี่ดิ
ไอ้หนึ่งก็เลยเสียสละโอนหมองนี่ให้
ยอดนี่ อืม อืม
ไอ้หนึ่งก็เลยไปเอาโคกเบิดผู้เดียวให้ด็อกเตอร์มาเอาซะดอนนั้น
อืมก็เลยเป็นของด็อกเตอร์มองหัน
เออ
เออก็สุดสิ้นเรื่องกันไป จบจบเรื่องราวกันไป
เอา เอา จบเรื่องราวกันไป
สมัยก่อนคนเรายังโง่
อืม
<laughs> ตอนนี้เริ่มสลาดแล้วบอกเฮ้ย
เอองูตัวบ่ให้ ยาเป่งน้ำลงไป เคยมีบ่
<laughs>
หมองเคยเป่งมันจะเป่ง มานี่บ่เป่งลงไปก็ได้เราไปทำที่เป่งอยู่ทางโน้นแล้ว
อ่า
เราทำที่เก่งใหม่
สะดวกวะติ
เออบ่ได้ง้อ
อืม บริเกี่ยวเลยวะติ
บ่เกี่ยวบ่เปลี่ยนมาเลยทางนี้
ของร้านใดก็ย่าร้านฝนก็ตามบ่
เออ
ย่านมันมีปัญหา
เออเรามีที่ระบายน้ำ
อืมมันไม่ยากบ่เฮ้ย
ไม่ยาก
เพราะว่าดินเราสูงอยู่แล้วบ่เป่งร่างพุ่นเขายังดีใจบ่
อืมเก่งลงผูหน้าจินตนา
อืม
สบาย
บายใจด้วยบ่
เออ ข้าวกอขอ ข้าวกอขอให้นี่
อืม
ให้นี่ข้าวเจ้า
เขาเจ้าเฮ็ดถนนก็กว้างอยู่ได้แหละเนาะ
อืม
ทั้งทึง จักเม็ดสี่เม็ดบ่
เออ เม็ดสี่เม็ดประมาณนั้นละ
มิดอิงติ้ง
อืม
<laughs> ทั้งทึงมิดอิงติ้งบ่
อืมมันบ่ออกดินน้ำเหรอ
อืม
บ่ออกให้นกอยู่หันละ
อืม
ฟังนั่นคือกันฟังนั่นบ่อยากออกไผบ่อยากออกบุกอยู่เลย
ไม่เป็นไรติ
อะไร
แก
ทำไว้ให้เรานี่เหลือเดียว
อืม ถ้าถ้าไม่ออกก็อยากอายเที่ยวอยู่ดอก
อืม
อย่างน้อยๆก็ความรู้สึกในใจลึก
อืม
ๆคนเรามันต้องมีจิตแหละ
อันนี้ก็จ้างเขามาทางได้นี่ดอนนี่
โอ้ต้นผักขี้เหล็กก็พอดีเป็นหัวเนาะ
จ้างเขามาทางร้อยหนึ่ง
เอาบ่
ดอนนั้นกับดอนนี้
<laughs> ให้มันเป็น
มันหกเออ
คือคันคู่แล่ทางทางนั้นก็สิเป็นใส่กันอีกบัดนี้
อืม มันหก ก็เลยจ้างเขาถางให้หนึ่งร้อยบาท
อืม
กันเทนาก็อ่าตัดเลย
อืม
หนึ่งร้อยสองร้อย
รวม รวมกันบ่
เออมันหก รวมกันเป็นสามร้อย แล้วท่านมันมาสิเปลี่ยน
อืม
จ้างเขาตัดเนี่ยนะ
บ่
เออแต่แลเห็นเขาตัดจะจ้างเขาตัดเพิ่นก็ดีสองร้อย
นะทางนั้นก็ได้บัดนี้
เออ เห็นของเขาเปลี่ยนดิ
ไป อันนี้ข้าเจ้าข้าวเดียวได้หลายแล้วเด้นะ
อืม
ข้าเจ้ามาแต่เช้า
มือโปรพวกนี้มือโปร
มือทำงานมาติ
อ่า
แป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว
คุณ ผักเอาไปใส่กระตาไว้ก่อน
อืม
เหนื่อยเว้ย กินผลไม้กันนะสักหน่อย
<laughs>
สุกหรือยัง
อะไรเติ้ล มียังเติ้ล อย่าไปหาผัก เอาลูกอะไปหาอะไรไปให้ปู่โซ
น้ำแข็ง
บ่โอ้เก่งมาก